สวัสดีครับ นี่คือรายการเราปรับโลกเปลี่ยน We Shift World Change กับผมมนชัยวงศ์กิติไกรวันครับ คุณผู้ชมครับ ความมุ่งมั่นในการดำเนินธุรกิจให้สอดคล้องกับหลักสากล 10 ประการของ UN Global Compact โดยเฉพาะมาตรฐานแรงงานและเป้าหมายการพัฒนาอย่างยั่งยืน เพื่อให้พวกเขามีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี คือสิ่งที่บริษัท แพรนด้า จิวเวลรี่ จำกัดมหาชน ผู้นำด้านการส่งออกเครื่องประดับอัญมณีของประเทศไทย ซึ่งเป็นหนึ่งในสมาชิกสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทยหรือ GCNT ในฐานะบรรษัทพลเมืองที่ดีได้ยึดถือและนำมาปฏิบัติโดยตลอดครับ ภายใต้คำจำกัดความของครอบครัวแพรนด้าพวกเขาส่งเสริมเรื่องนี้กันอย่างไร ไปติดตามคำตอบของเรื่องราวทั้งหมดกันครับ ที่ แพรนด้า จิวเวลรี่ พวกเขาเชื่อมั่นว่างานที่ทำขึ้นด้วยความสุขในสภาพแวดล้อมที่ดี จะทำให้ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตออกมามีคุณภาพสูง เพื่อส่งมอบไปยังผู้บริโภคให้ได้รับด้วยความพึงพอใจ และผลตอบแทนที่ยั่งยืนต่อผู้ถือหุ้น นี่คือเหตุผลที่ แพรนด้า มุ่งเน้นไปที่คุณภาพชีวิตของพนักงานในบริษัท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพกาย ครอบครัว การศึกษา การจ้างงาน และสภาพแวดล้อมโดยรอบ ที่นี่มีทั้งการจัดตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กก่อนวัยเรียน ช่วยดูแลบุตรหลานของพนักงาน เพื่อให้พนักงานสามารถทำงานได้อย่างมีความสุข ให้สวัสดิการด้านคุณภาพอาหาร มีการจัดเตรียมหอพักให้พักอาศัยในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม สถานที่ออกกำลังกาย จัดสรรชุดยูนิฟอร์มให้แก่พนักงาน รวมถึงการสันทนาการต่างๆ ภายในองค์กร เพื่อให้บรรลุเป้าหมายได้อย่างยั่งยืนในการมีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีในทุกๆคน เพราะความเป็นอยู่ที่ดีคือจุดเริ่มต้นของสุขภาพที่ดีที่เราสามารถส่งต่อให้กับสังคมและประเทศชาติ และท้ายที่สุดส่งต่อให้กับโลกใบนี้ที่เราอาศัยร่วมกัน ให้มีแต่สิ่งที่ดีและงดงามในแบบที่เรามุ่งหวังและอยากให้เป็นครับ มาร่วมกันเปลี่ยนแปลงโลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วยพลังความเป็นอยู่ที่ดีของมวลมนุษย์ ให้เกิดความสุขที่แท้จริงและยั่งยืน ธุรกิจของคุณก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน ด้วยการปฏิบัติตามพันธกิจของสมาชิกสมาคมเครือข่าย Global Compact แห่งประเทศไทย หรือ GCNT ติดตามสาระดีๆแบบนี้ได้ในรายการเราปรับโลกเปลี่ยน We Shift World Change เพราะเราปรับโลกจึงเปลี่ยน สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ